สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
และเขาคนนั้น เขาคนนั้นจะเอาอะไร เขาคนเหงา รักกับเขา ไปอะไรอย่างนั้น อ้าฉันไม่เจออะไรอย่างนั้น
พี่เต้นตามหนูทำไมวะ
รู้ไว้หัวใจฉันนั้นไม่บอก
ฮ่า
ฉันมองไม่ยากไม่มีอะไรให้ดู เออใช่
ลืม
หนูนึกว่าเป็น
ฉันชวนเลย
sorry อาจคิดว่าเป็นฮุกแล้ว
สบายอะไร
เจออะไรเขา รู้ไว้ ใจฉันนั้นไม่รัก ฉันมองไม่ยากไม่มีอะไรให้
ฉันชวนมากัน ก็ลืม
เรือไม่มี
ไม่มีวันเบื่อ
รักเราหัวใจดีเด่น เลี้ยงทองถ้าหากได้มองคงจะเห็นรักกันไหม โอ้ โอ้ใหญ่มาก ฉัน
ทำภาพใหญ่ให้น้ำไง ลูก
ฉัน
ตื่นตื่นตัดตัดตัด
ฉันชวนมากัด
ตื่นตัดตัดตัด รักกับเขาบายอะไรอย่างนั้น ถ้ารักกับฉัน
เจอ
อะไรอย่างเขา
แต่รู้
เอาไว้ลืมเลย
ใจฉันนั้นไม่
ฮ่าฮ่า
มองไม่ยากมีอะไรให้ดู
เดิน มากับก้อนเกลือไม่มีวันเบื่อ รักเราหัวใจดีเด่นเลี่ยมทองถ้าหาก
มองก็คงจะเห็น หลุดล้วนแหละ เดี๋ยวนึง
เออมันทำให้ขัดสมาธิมากเลยอะ
เขาต้องอ่านมาจากอะไรสักอย่างเพราะว่าเพลงมันแบบ
ตึดึง
หูสองข้างข้างหนึ่งมันเป็นเสียงพี่เบิร์ดข้างหนึ่งมันเป็นเสียงคาราโอเกะ
อ๋อ
หนูว่าเขาต้องอ่านมาจากแบบในใน YouTube
เลยแปลว่าทำไมมีเสียงตึดึงตึดึงอ่ะ คือเป็นเป็นเหมือนแบบภาพ เอ็ม วี อย่างเงี้ย เนี่ยแล้วถ้าอันจริงๆมันมีเสียงตะดึงก็ลืมปะ
ไม่มีค่ะ
หรอพี่คิดว่ามันเป็นสไตล์
อันจริงก็ต้องเล่นเล่นสดไงคะ
คิดว่ามันเป็น sound แบบว่าทำมาแบบเพลงจริงมี sound เนี้ย ตกใจทุกทีเลยอ่ะแบบว่าเฮ้ยใครไลน์มา
ไม่ใช่ หนูคิดอยู่ว่ามันเสียงอะไรหนูจำไม่ได้คิดตั้งนานเมื่อคืนนั่งคิด
หรอหรอ
ก็เลยคิดออกไปเสียงเฟซบุ๊ก
เป็นเสียงอะไรนะ
เฟซบุ๊กแชทเฟซ
แต่ว่าเวลาแชทไลน์ก็ขึ้นอย่างงี้นะคือดึงเออ เฟซบุ๊กจริงเหมือน เอ็ม เอส เอ็น อ่ะเกิดทันปะ